มินิแวนแบรนด์คู่คนไทย Toyota Innova 2.8 รุ่น G ราคาป้ายแดง 1,235,000 บาท วันนี้เพชรยนต์มานำเสนอขายในราคา 689,000 บาท พร้อมดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.79%สำหรับ FC ท่านไหนสนใจกำลังเล็งหารถครอบครัวดีๆ ไว้ใช้งานสักหนึ่งคัน เอมมี่แนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเอมมี่เนี่ยพาลูกค้าซิลขั้นเลยนะ ไปไล่ชมคลิปเต็มกันนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องเพชรยนต์ Channel ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบเจอกับน้องเอมมี่เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เอมมี่อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ค่ะ เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้พบเจอกับน้องเอมมี่ก็ต้องเจอรถยนต์สวยๆค่ะ วันนี้เอมมี่เอารถมินิแวนนะคะแบรนด์คู่คนไทย มานำเสนอให้กับลูกค้า FC ทุกท่านได้ชมกันค่ะ รุ่นนี้เลยนะคะ Toyota Innova 2.8 รุ่น G วันนี้เรามาทั้งสีขาวแล้วก็สีดำค่ะ รุ่นนี้นะคะ ราคาของห้างป้ายแดงนะ ตั้งขายอยู่ที่ 1,235,000 บาทนะคะเพชรยนต์มานำขายในวันนี้นะคะเหลือ 689,000 บาทค่ะพี่นะคะฟังราคาไม่ผิด 689,000 บาท ราคาหายจากมือหนึ่งไปเกือบ 50%ที่สำคัญเลยเนี่ยของเรานะจัดไฟแนนซ์เต็มฟรีดาวน์ออกรถ0บาทได้เลยนะคะพี่จ๋าดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.79%เท่านั้นนะคะผ่อนสบายๆดอกเบี้ยถูกๆนะสำหรับท่านไหนนะคะสนใจนะติดต่อได้เลยที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปนะคะก่อนอื่นเลยไปชมคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เอมมี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่สีขาวกันก่อนเลยดีกว่าค่ะพี่คันนี้เป็น Toyota Innova 2.8 รุ่น G ดีเซลค่ะพี่ได้เป็นรถสภาพสวยเดิมโรงงานเป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงนะผ่านการใช้งานมาแค่เจ้าของเดียวเท่านั้นนะคะพี่ได้สีขาวสภาพสวยๆอย่างนี้นะรับประกันเรื่องโครงสร้างทั้งหมดเลย ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้แน่นอน 100%ค่ะนะคะสามารถตรวจสอบเล่มจริงที่บริษัทเราได้เลยนะคะรถคันของเรานะ เราซื้อเล่มจริงเข้ามาเลย เราไม่มีการโอนลอยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะพี่จ๋าสำหรับไฟคู่หน้านะคะเป็นไฟ LED นะบอกเลยว่า นะด้านหน้าออกแบบมาค่อนข้างทันสมัยหรูหราเรียบร้อยแล้วนะคะพี่จ๋าไฟคู่หน้าไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยหมองสภาพสวยเดิมโรงงานค่ะพี่มาพร้อมกับตัวกระจังหน้าโครเมียมนะคะช่องดักลมสีดำขนาดใหญ่นะคะมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าจากทางโรงงานค่ะนะคะคันนี้นะบอกเลยว่าเส้นสายแต่ละจุดนะคือคมมากๆค่ะพี่ไม่มีรอยรักยิ้ม ไม่มีรอยบุบไม่เคยถอดทำสีแน่นอน ไม่มีการชนหนักแน่นอนค่ะนะคะสำหรับคันนี้นะเป็นล้อแม็กอลอยค่ะพี่นะคะเป็นแม็กอลอยจากทางโรงงานเดิมๆนะมีโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะคะมาพร้อมกับตัวยางดันลอปปี 2022 ค่ะนะคะได้ยางใหม่ใช้งานยาวๆค่ะพี่จ๋านะคะสำหรับตัวโครงสร้างในซุ้มล้อด้านใน สภาพสวยงามเม็ดอาร์คเรียงสวยชัดเจน ไม่มีร่องรอยสนิมนะคะโช้คไม่มีคราบน้ำมัน ไม่มีรอยแตก ไม่มีการชนหนักถึงตัวโครงสร้างด้านในแน่นอนค่ะนะคะแล้วก็ตัวกระจกมองข้างนะคะเป็นสีขาวมุกนะสีเดียวกับทางตัวรถเลยค่ะพี่นะคะมีตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งค่ะ นะคะกระจกทุกบานนะคะมีตาโตโยต้าชัดเจนนะคะพี่คุณได้กระจกแท้จากทางศูนย์แน่นอน เท่ากับว่าคันนี้ไม่มีการพลิกคว่ำชนหนักถึงกระจกแตกแน่นอน นะคะคันนี้นะสวยงามแน่นอนเดี๋ยวพาชมด้านในกันค่ะพี่สำหรับด้านในบอกเลยว่าคันนี้นะเป็นรถมินิแวน7ที่นั่งที่น่าใช้งานสุดๆค่ะพี่จ๋านะคะสวยงามมากๆนะภายใน นะคะภายในนะคะจะคุมโทนเป็นโทนสีดำทั้งหมดนะคะพี่นี่เลยตัวเบาะนะคะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะลายอย่างนี้เลยค่ะพี่สวยงามนะเบาะสภาพสวยสมบูรณ์แบบสุดๆนะคะสำหรับตัวเกียร์คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะคะนี่เลยเกียร์ออโต้ขั้นบันไดเข้าเกียร์ง่ายไม่หลงเกียร์ค่ะพี่นะคะแล้วก็ตัวแอร์คันนี้เป็นแอร์ระบบออโต้เรียบร้อยนะคะปรับอุณหภูมิด้านในรถนะตามความร้อนความเย็นนะคะของอากาศ ตัวหน้าจอค่ะนะคะเป็นตัวหน้าจอจากทางโตโยต้าสามารถดูฟังก์ชันต่างๆ ทุกอย่างทันสมัยได้หมดเลยค่ะพี่สำหรับพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังทรงสปอร์ตสุดหรูหรามากๆนะคะมีตัว multifunction เต็มระบบนะ multifunction ด้านซ้ายนะคะจะ control ตัวเครื่องเล่นเครื่องเสียงส่วนฝั่งขวาจะ control ตัวหน้าปัดเรือนไมล์ส่วนตัวหน้าปัดนะคะคันนี้เลยนะไมล์ 160,300 กิโลค่ะไมล์เดิมไมล์แท้ไม่กอไม่กลับนะคะพี่จ๋าสภาพสวยนะเป็นเรือนไมล์แบบดิจิตอลด้วยนะคะพี่จ๋าแสดงผลให้เห็นผ่านเรือนไมล์เลยค่ะ ตัวโครงสร้างนะคะพี่จ๋าน็อตตามขอบประตูตามรอยเม็ดอาร์คพวกนี้นะบอกเลยว่าเดิมๆโรงงานแน่นอนไม่มีการถอดประตูทำสี ไม่มีการเปลี่ยนประตูมาแน่นอน 100% ค่ะพี่นะของเราสามารถตรวจเช็คประวัติศูนย์ได้เลยเพียงแค่ลูกค้าขอตัวเลขตัวรถเลขตัวถังสำเนารถเช็คประวัติได้เลยค่ะพี่จ๋านะคะ สภาพสวยงามแน่นอนนะสำหรับ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทรเบอร์ด้านล่างใต้คลิปไว้เลยเอมมี่ทิ้งเบอร์ไว้ให้แล้วนะคะแจ้งได้เลยว่า ดูคลิปเอมมี่มานะคะสำหรับที่นั่งผู้โดยสารแถว2นะนี่เลยนะคะเป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะคะเบาะสภาพดีสวยๆเดิมๆอย่างนี้เลยค่ะพี่นะคะคันนี้นะมีไฟ ambient light ด้วยนะคะพี่จ๋าเป็นไฟสร้างบรรยากาศภายในรถนะหรูหรามากๆด้านในบอกเลยว่าเหมาะกับรถครอบครัวสมัยนี้มากๆค่ะพี่ไม่พอนะคะมีนี่ด้วยค่ะ เห็นไหมเอ่ยนะคะถาดรองวาง พวกสิ่งของนะคะกินข้าวระหว่างเดินทางวางแก้วน้ำอะไรพวกนี้คือได้หมดเลยค่ะพี่สะดวกสบายต่อการใช้งานแน่นอนเป็นรถครอบครัวจริงๆนะคันนี้7ที่นั่งขนาดมินิแวนนะคะสวยงามสำหรับที่นั่งผู้โดยสารแถวหลังนะคะนี่เลยค่อนข้างกว้างขวางเลยนะไม่อึดอัดนะคะสามารถนั่งได้ถึง7ที่นั่งนะเดินทางไกลๆสบายๆตอบโจทย์ต่อการใช้ชีวิตแบบครอบครัวสมัยนี้สุดๆค่ะนะคะสำหรับประตูที่ 5 ด้านหลังนะคะเป็นประตูฝากระโปรงท้ายด้านหลังนะดูตัวโครงสร้างก่อนค่ะนะคะน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะนี่เลยนะไม่มีการชนหนักไม่มีการถอดทำสีคือหัวน็อตสภาพสวยสมบูรณ์นะคะรอยเม็ดอาร์ครอยปั๊มน็อตแต่ละจุดคือสวยสมบูรณ์สุดๆค่ะพี่ นะคะสามารถมาลองรถมาลองขับได้เลยนะที่บริษัทเราค่ะนะคะสำหรับด้านหลังนะมีกล้องถอยไม่พอนะคะมีตัวเซ็นเซอร์ให้อีก2ตำแหน่งด้านหลังนะคะ ค่อนข้างสวยงามเลยตัวไฟท้ายต่างๆ ทุกอย่างนี่เดิมๆโรงงานหมดเลยนะจ๊ะพี่จ๋าพวกกิ๊บพวกน็อตยึดไฟท้ายเดิมสวยสมบูรณ์สุดๆค่ะ นะคะสำหรับด้านหลังนะค่อนข้างทันสมัยเรียบร้อยนะคะโลโก้ 2.8 รุ่น G โครเมียมแท้เหมือนกัน ไม่ลอกไม่ดำไม่ขึ้นสนิมนะคะป้ายทะเบียนนี้เลย 7กไก่ยหญิง 4814 กรุงเทพมหานครค่ะนะคะใครได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอน ราคาเนี่ยนะคะถูกสุดๆเลย 689,000 เท่านั้นผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 12,000 บาทค่ะ นะคะสำหรับ Toyota Sienna สีขาวคันนี้นะคะใครอยากได้ ขอโทษทีขนาด รุ่น Toyota Innova คันนี้นะคะสำหรับท่านไหนนะใครสนใจอยากได้อยากโดนรีบเลยนะเอมมี่มานำเสนอ 2 คันนี้นะหลังจากปล่อยคลิปนี้ไปเอมมี่คิดแน่นอนว่าต้องขายออกได้อย่างรวดเร็วค่ะนะคะ นี่รุ่นนี้ Toyota Innova นะคะ 2.8G เครื่องยนต์ดีเซลนะคะสวยงามสุดๆเนาะเดี๋ยวเราไปดูสีดำกันต่อค่ะพี่นะคะ ก่อนจะดูสีดำดูห้องเครื่องก่อนแล้วกัน ห้องเครื่อง สวยงามนะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.8 รุ่น G เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ของทาง Toyota เรียบร้อยค่ะพี่ เครื่องยนต์ตัวนี้นะคะจะใช้เครื่องยนต์เดียวกันกับรถ Revo กับ Fortuner นะคะพี่จ๋าเครื่องยนต์ค่อนข้างทนทานเลยนะแล้วก็พละกำลังในการส่ง นะคะเร่งเครื่องค่อนข้างดีเลยนะคะคันนี้นะแรงม้าเนี่ยประมาณ100ปลายๆเลยนะคะพี่เดินทางไกลๆสบายๆตอบโจทย์สุดๆนะคะสำหรับตัวน็อตฝากระโปรงนี่เลยนะคะน็อตฝากระโปรงสภาพสวยสมบูรณ์น็อตไม่มีการถอดทำสีฝากระโปรงไม่เคยถูกการแกะแงะไขนะคะน็อตยึดด้านในคือสภาพสวยสมบูรณ์สุดๆนะคะแล้วก็ตัวน็อตคานด้านข้างนี่เลยเห็นไหมเอ่ย นะสวยมากๆค่ะพี่รับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะคะเพจของเรานะคะค่อนข้างคัดเกรดคุณภาพรถเข้ามานะคะเราดำเนินธุรกิจด้วยความซื่อตรงนะดูตัวคันหน้าค่ะนะคะคันหน้านี่เลยถ้าเกิดเป็นรอยถลอกและเห็นสีเหล็กอย่างนี้นะคะคือคุณได้คานแท้แน่นอน 100% ค่ะนะคะของเราไม่มีการชนหนังตัวโครงสร้างหลักๆแน่นอนนะคะพี่นะแล้วก็ตัวรอยแต้มสีตามห้องเครื่องแต่ละจุดคือแต้มสีเดิมๆจากทางโรงงานเลยค่ะนะคะ ห้องเครื่องนะไม่มีการผ่าไม่เคยผ่าไม่เคยถอดไม่เคยแงะแกะแน่นอนสามารถเอาเลขตัวรถเลขตัวเครื่องตรวจสอบกับตัวเล่มได้เลยนะตรงกันแน่นอนค่ะพี่ซื้อไปไม่มีปัญหาตามมาแน่นอนดูแผ่นเพจค่ะนะคะแผ่นเพจนี่เลย แผ่นเพจตอกเรียบๆอย่างนี้เลยค่ะพี่สวยๆเลยนะคะนะเช็คได้ค่ะในค่ะ ตัวน็อตนะคะแต้มสีจากทางโรงงานเห็นไหมเอ่ย น็อตฝากระโปรงฝั่งนี้บ้างค่ะนะคะเห็นไหมสภาพสวยนะบอกเลยคันนี้นะคะไม่เคยถอดทำสีตามที่เอมี่เคยแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะคะสำหรับตัวของเหลวดูแลให้ใหม่หมดนะคะแบตเตอรี่ดูแลให้ใหม่หมดค่ะฝากระโปรงนะคะพี่รอยปั๊มน็อตแต่ละจุดนะคะรอยน็อตแต่ละจุดรอยเม็ดอาร์คแต่ละจุดคือสภาพสวยสมบูรณ์เดิมโรงงานแน่นอนสติ๊กเกอร์ทางโรงงานแต่ละจุดอยู่ครบค่ะนะคะรอยเม็ดอาร์คนะนี่เลยสวยๆอย่างนี้เลยไม่มีจุดใดจุดหนึ่งหายไปนะคะแล้วก็ตัวแผ่นกันความร้อนไม่มีเชื้อราไม่ขึ้นไม่หลุดร่วงนะคะไม่ขึ้นเชื้อราเนาะไม่เคยจมน้ำแน่นอน 100% ค่ะพี่สำหรับคันนี้นะ Toyota Innova นะคะ 2.8 รุ่น G เครื่องยนต์ดีเซลปี 18 ไมล์ 160,000 คันนี้ 9,000 นะคะใครสนใจรีบเลยนะ เดี๋ยวเรามาด้านขวากันบ้างดีกว่าค่ะนะคะสำหรับ Innova สีดำเป็นหนึ่งทางเลือกค่ะนะคะสำหรับใครชอบรถสีดำคันนี้เลยนะคะ Toyota Innova 2.8 รุ่น G ปี 18 เลขไมล์ 160,000 กิโลเช่นกันค่ะนะคะคันนี้เป็นรถมือเดียวของห้างป้ายแดง ใช้งานมามือเดียวค่ะพี่จ๋าไม่ช้ำนะคะสภาพเดิมสวยๆน้องๆป้ายแดงคันนี้นะออกห้างป้ายแดง 1,235,000 บาท มือ 2 เพชรยนต์แล้วนี้นะคะเราขายอยู่ที่ 689,000 ได้รถสวยคุณภาพดีคัดเกรดไปใช้งานกันเลยค่ะพี่นะคะสำหรับตัวไฟหน้าคันนี้นะคะเป็นไฟหน้าแบบ LED นะสภาพสวยงามสุดๆค่ะนะคะโคมไฟหน้าไม่มีรอยสะเก็ดหิน ไม่มีคราบเหลืองคราบแตกรอยหมองนะคะพี่จ๋านะตัดหมอกคู่หน้าจากทางโรงงานติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะนะคะ กระจังหน้านะคะคันนี้เป็นเส้นสายโครเมียมเนาะพร้อมช่องดักลมขนาดใหญ่สีดำสีเดียวกับทางตัวรถนะคะให้อารมณ์ความแบบดุเข้มในการขับรถมากยิ่งขึ้นค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าค่ะพี่จ๋านะคะสำหรับตัวล้อนะคันนี้เป็นล้อแม็กอลอยจากทางโรงงานเหมือนกันค่ะนะคะคันนี้ได้ยางดันลอปปี 2021 ทั้ง 4 เส้นนะคะใช้งานได้ยาวๆเหมือนกันค่ะพี่จ๋านะสภาพสวยเลยตัวซุ้มล้อด้านในนะคะพี่ไม่มีร่องรอยสนิมแน่นอนนะคะรอยเม็ดอาร์คแต่ละจุดคือคงสภาพเดิมสวยชัดเจนค่ะนะคะของเรานะคะรับประกันเรื่องโครงสร้างอยู่แล้วเนาะพี่เนาะกระจกมองข้างสีดำนะคะสีเดียวกับทางตัวรถเลยนะ แล้วก็ตัว นี่ค่ะสติ๊กเกอร์นะคะตาปั๊มโตโยต้าแต่กระจกแต่ละบานนะคะมีให้คุณลูกค้าตรวจสอบดูได้เลยนะคะด้านในนะคะ ดูตัวโครงสร้างขอบประตูกันบ้างดีกว่าค่ะนะคะสำหรับ Innova สีดำคันนี้นะขอบประตูโครงสร้างก็คือรอยน็อตแต่ละจุดคือสภาพสวยสมบูรณ์ค่ะไม่มีการชนด้านข้างมาแน่นอน 100% นะคะไม่มีการถอดทำสีโป๊สีสาดสีแน่นอนค่ะพี่คุณลูกค้าซื้อกับเรานะคะได้ความเดิมความแท้แน่นอนนะคะเรารับประกันอยู่แล้วเนาะแล้วก็ นะคะสำหรับที่นั่งผู้โดยสารแถวหลัง คันนี้ก็จะมีไฟ ambient light เหมือนกันนะคะพี่นะเป็นไฟสร้างบรรยากาศ สุดสวยเลยนะคะให้อารมณ์แบบหรูหราเดินทางไกลๆถ่ายรูปเก๋ๆได้เลยนะคะ เบาะผ้าสภาพสวยสมบูรณ์นะคะไม่มีรอยแตกรอยขาดรอยยับนะคะแล้วก็สำหรับที่นั่งผู้โดยสารแถวหลังนะมีตัวไฟเสียบปลั๊กไฟให้อีกเช่นกันค่ะนะคะเดินทางไกลๆสบายๆตอบโจทย์นะคะไลฟ์สไตล์ครอบครัวนะคะสำหรับใครอยากหารถอีกหนึ่งคันไว้ใช้งานกับครอบครัวเวลาเดินทางไปเที่ยวขนลูกเต้าพ่อแม่พี่น้องไปได้หมดเลยค่ะพี่ นะคะสำหรับด้านท้ายเนาะตัวสปอยเลอร์ก็ติดตั้งให้จากทางโรงงานเรียบร้อยไฟเบรกดวงที่3นะคะนี่เป็นไงสวยงามค่ะนะคะอินโนวาอีกหนึ่งรุ่นเลยนะรถครอบครัวอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่อยากได้นะคะรถไม่สูงไม่ใหญ่ตอบโจทย์แน่นอน นะคะดูตัวรอยโครงสร้างด้านหลังประตูที่ 5 กันบ้างค่ะนะคะสำหรับคันนี้เนาะก็โครงสร้างสภาพสวยเดิมโรงงานค่ะพี่ไม่มีการถอดทำสีเช่นเคยนะคะแล้วคันนี้เนี่ยคือเพิ่งติดฟิล์มมาด้วยเห็นไหมคะเพิ่งติดฟิล์มมาด้วยนะพี่คุณได้ฟิล์มใหม่ นะสภาพสวยงาม นะคะสำหรับคันนี้นะ 689,000 บาทนะคะราคาเท่ากันกับสีขาวนะคะสำหรับ 2 คันนี้เนาะใครจองก่อนได้ก่อนเหลือ 2 คันเท่านั้นที่เพชรยนต์นะคะใครอยากได้อยากโดนรีบเลยค่ะพี่เดี๋ยวเรามาดูตรงพวงมาลัยดูตัว พวกนี้กันบ้างดีกว่าคันนี้นะคะพวงมาลัยเหมือนคันที่มี่รีวิวไปเลยเมื่อสักครู่นี้นะคะพวงมาลัยหุ้มหนังทรงสปอร์ตสุดหรูหรานะคะมีตัว multifunction ให้อย่างเต็มระบบ คันนี้เลขไมล์ 164,524 กิโลค่ะนะคะไมล์เดิมไมล์แท้ไม่กอไม่กลับแน่นอนประวัติตรวจสอบได้เลยค่ะพี่ สตาร์ทติดง่ายนะคะ ไม่มีไอคอกแคกแน่นอนตัวหน้าปัดเรือนมาแบบดิจิตอลค่ะนะคะหน้าจอสัมผัสจากทางโรงงานนะคะสวยงามใช้ได้จริงนะคะแล้วก็ตัวแอร์เป็นแอร์ระบบออโต้นะคะพี่เนาะเกียร์ออโต้ค่ะคันนี้นะคะแล้วก็ที่พักแขนที่วางแก้วน้ำนะคะวางแก้วน้ำได้ถึง 3 ตำแหน่งสำหรับด้านหน้าค่ะพี่ คันนี้นะคะลืมบอกไปนะมีตัว Blind Spot Monitor ด้วยนะคะสองคันนี้นะมีตัว Blind Spot Monitor นะคะเป็นจุดอับสัญญาณสายตาขณะขับรถนะคะลูกค้าค่ะรถทุกคันนะมันมีจุดอับสายตาอยู่แล้วค่ะนะคะบางคนเนี่ยไม่เห็นรถตีมาคู่นะคะพวกนี้นะมันจะแสดงผลอยู่ที่ตัวกระจกมองข้างเราจะขึ้นไฟเตือนไว้ นะคะก็ถือว่าดีเลยเพราะตัวเอมี่เองก็เคยเจอประสบการณ์เนาะเรามองแล้วมันไม่มีรถนะคะแต่ที่ไหนได้รถคือมันมาอยู่ในจุดอับสายตาอันตรายค่ะ นี่คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.8 รุ่น G เหมือนกันนะคะพี่จ๋าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะเครื่องยนต์เนี่ยค่อนข้างทนทานเลยนะรุ่นนี้นะคะแล้วก็ตัวโครงสร้างด้านในของตัวเครื่องนะคะพี่ไม่มีร่องรอยสนิมนะไม่เคยถูกการแกะแงะไขผ่าเครื่องค่ะเลขตัวเครื่องตัวถังตรงกับตัวสำเนาเล่มแน่นอนค่ะพี่จ๋าตรวจสอบได้เลยแล้วก็ตัวโครงสร้างฝากระโปรงสภาพสวยสมบูรณ์เดิมโรงงานมากๆนะคะไม่มีการถอดทำสีแน่นอนนะคะพี่เนาะนี่เลย น็อตยึดด้านในแต่ละจุดคือสภาพสวยสมบูรณ์นะคะน็อตยึดไฟหน้าเห็นไหมเอ่ยสภาพสวยสมบูรณ์มากๆค่ะพี่ตัวเม็ดอาร์คแต่ละจุดคือเรียงรายสวยชัดเจนค่ะ นะคะตัวคานหน้าสภาพเดิมโรงงานคานเดิมแน่นอนนะคะพี่นะรอยน็อตคานหน้าแต่ละจุดคือไม่มีการถูกแงะแกะไขใดๆทั้งสิ้นค่ะนะคะของเหลวเราดูแลให้หมดทุกคันอยู่แล้วนะคะแบตเตอรี่ดูแลให้ใหม่นะคะพี่ แล้วก็ตัวฝั่งซ้ายกันบ้างค่ะนะคะน็อตเห็นไหมเอ่ยตัวแต้มสีพวกนี้นะคะ มาจากศูนย์แผ่นเพจเดิมโรงงานนะคะแผ่นเพจแบบไม่ยับเนาะ นี่เลย แล้วก็น็อตฝากระโปรงด้านซ้ายนะคะเห็นไหมสภาพสวยสมบูรณ์ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะตัวเม็ดอาร์ครอยต่างๆทางโรงงานสติ๊กเกอร์นะคะพวกรอยปั๊มน็อตนะคะแต่ละจุดแผ่นซีลพวกนี้คือของศูนย์หมดเลยค่ะพี่คุณซื้อรถกับเรานะคะบอกเลยว่าคุณจะได้ความสบายใจนะคะมาอันดับต้นๆเลยนะของเรานะคะเป็นรถคัดเกรดอยู่แล้วเนาะลูกค้าไม่ต้องห่วง นะคะเป็นรถคัดเกรดอยู่แล้วนะคะไม่ต้องห่วง ซื้อรถกับเพชรยนต์นะคะคุณได้อะไรบ้างหนึ่งเลยนะคะคุณได้ความสบายใจที่ซื้อกับทางเรานะคะสองเลยคุณได้เงื่อนไขพิเศษดีๆจากทางไฟแนนซ์นะคะที่เรามีให้นะคะสามเลยนะคะคุณได้สินค้านะคะคัดเกรด A ทุกคันนะคะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำเข้ามาแน่นอนของเราดำเนินธุรกิจมาทั้งหมด 24 ปีค่ะนะคะเราดำเนินธุรกิจด้วยความซื่อตรงอยู่แล้วนะคะเราไม่มีการย้อมแมวขายแน่นอนที่บริษัทเรานะคะปักหลักชัดเจน 10 ปี 20 ปีด้านหน้านะคะก็ยังเป็นเพชรยนต์อยู่ อนาคตอาจจะมี 10 สาขาทั่วกรุงเทพเลยก็ได้นะคะพี่ฝากติดตามฝากให้กำลังใจกับทางพวกเราด้วยนะคะสำหรับท่านไหนนะคะอยากมาชมรถที่บริษัทเรามาได้เลยค่ะนะคะที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะนะคะเปิดทำการทุกวันเลยนะจ๊ะพี่ไม่มีวันหยุดนะมาทุกวันเลยนะ9โมงเช้า6โมงเย็นทุกวันถ้ามาก่อนมาหลังแจ้งน้องเซลล์ได้เลยค่ะสำหรับท่านไหนนะคะสนใจอินโนวาหรือรุ่นไหนๆก็แล้วแต่ในบริษัทเรานะคะติดต่อแอดมินได้เลยที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปทิ้งให้เรียบร้อยนะคะพี่ request ได้เลยนะว่าอยากคุยกับเซลล์เอมมี่นะคะเอมมี่ก็เป็นที่ปรึกษาการขายที่บริษัทนี้มา 4 ปีแล้วนะคะจบทุกคันดันทุกเคสแน่นอนค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากคุณลูกค้าท่านเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกด Subscribe นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเพชรยนต์เรานะคะจะนำรถสวยๆคันไหนมารีวิวให้กับลูกค้าได้ดูกันนะคะฝากติดตามชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะเอมมี่และอินโนวาสีดำและสีขาวนะคะขออนุญาตลาแฟนเพจนะคะไลฟ์ FC ทุกท่านไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ